นายกอนุทินยืนยันว่ากัมพูชาสามารถสร้างสันติภาพได้หากปฏิบัติตามข้อตกลง ในวันที่ 6 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นกรุง Kuala Lumpur นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล พร้อมกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ลงนามในถ้อยแถลงร่วมกันเพื่อสร้างสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นการดำเนินการตามข้อตกลงการหยุดยิงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ที่มาเลเซีย พิธีลงนามนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างประเทศ พร้อมกับการเซ็นชื่อของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ ทรัมป์ และนายกรัฐมนตรีมาเลเซียดาโตอันวาร์ อิบราฮิม เป็นสักขีพยาน นายกอนุทินชื่นชมการตอบสนองของทั้งสองประเทศในการเจรจาและยุติการหยุดยิงทันทีเพื่อลดการสูญเสียชีวิต และขอบคุณนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสำหรับการเป็นตัวกลางในครั้งนี้ นายกอนุทินกล่าวว่าการลงนามถ้อยแถลงนี้เป็นหมุดหมายบทใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นการก้าวไปสู่สันติภาพอย่างเป็นรูปธรรมนายกอนุทินขอบคุณนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสำหรับบทบาทในฐานะประธานอาเซียน และการพยายามรักษาความเป็นเอกภาพของอาเซียน พร้อมกับการขอบคุณประธานาธิบดีสหรัฐสำหรับคำแสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายกอนุทินย้ำว่าไทยมุ่งมั่นสู่สันติภาพและถ้อยแถลงนี้สะท้อนใจความต้องการในการลดความแตกต่างโดยสันติหากปฏิบัติตามถ้อยแถลงนี้อย่างเต็มที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการเริ่มต้นฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างชาวชาติชายแดนทั้งสองประเทศ ซึ่งมีประวัติความขัดแย้งและความสูญเสียที่ใหญ่หลวง ดังนั้นถ้อยแถลงนี้กำหนดความรับผิดชอบที่ชัดเจนให้ทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติตาม นายกอนุทินยินดีกับข้อตกลงที่ว่าหลังจากลงนามถ้อยแถลงนี้ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มดำเนินการตามที่ตกลงกันอย่างเฉพาะการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนโดยเร็วเพื่อให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนและสร้างความเชื่อมั่นก่อนที่ไทยจะปล่อยตัวทหารกัมพูชาจำนวน 18 ราย ซึ่งไทยมีความรับผิดชอบในการดูแลและคุ้มครองความปลอดภัยของชาวชาติชายแดน นายกอนุทินกล่าวว่าหากต้องการเห็นผลจริงในพื้นที่ข้อตกลงในวันนี้ต้องได้รับการดำเนินการจริงจึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงซึ่งเป็นความหวังของประชาชนนายกอนุทินชวนชักชวนมิตรประเทศให้สนับสนุนกระบวนการนี้เพื่อให้การดำเนินการตามถ้อยแถลงเป็นไปอย่างครบถ้วนและจริงใจ นอกจากนี้นายกอนุทินยังประกาศถึงกรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทยพร้อมกับการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยและสหรัฐด้านการร่วมมือในเรื่องแร่ธาตุที่สำคัญซึ่งจะช่วยให้ห่วงโซ่อุปทานของภูมิภาคมีความยืดหยุ่นและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น